เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา เครือสหวิริยาจัดการประชุมใหญ่คณะทำงานขับเคลื่อนการจัดตั้งสภาผู้นำชุมชน และโครงการสหวิริยาร่วมพัฒนาครั้งที่ 3 ประจำปี 2556 มีหลายโครงการในเวทีนี้ที่พัฒนาและสำเร็จเป็นอย่างมาก อาทิ โครงการธนาคารชุมชน ซึ่งวันนี้มีรายละเอียดและความคืบหน้าที่เป็นผลสะท้อนของความร่วมมือที่ดี
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมา
ธนาคารที่เราจะตั้งขึ้นเนี่ยมันเป็นการออมของชาวบ้านเอง เป็นเงินของชาวบ้านที่มาร่วมกันเอง ไม่ใช่เงินของรัฐ ชาวบ้านก็มีความรับผิดชอบ มากกว่า เพราะว่าเป็นเงินของเขาเอง เขาอยากได้ธนาคารแบบไหน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดความเห็น
ชาวบ้านได้มีการออม รู้จักประหยัด เป็นเงินทุนหมุนเวียนใน หมู่บ้านของเราด้วย
ถ้าเล่นแชร์เราเล่นแชร์กว่าจะได้นะกว่าจะเปย์ได้สักคนเงี้ยบางคนก็ดอกแพงเราสู้ดอกเขาไม่ได้เราก็อดวันนั้นน่ะถ้าธนาคารเราไปถึงเราไปกู้เราก็กู้ได้เลย
คนเขาจะได้รู้จัก การออมมีวินัยในการออมเผื่อเวลาฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะเราก็มีเงินของเราอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปหาที่อื่น คนจะไปฝากเงินข้างนอกอ่ะมันก็ไกลอ่ะจะไปออม ถ้ามาคิดที่จะออมแล้วก็ไปออมข้างนอกเดือนละ100แบบนี้ เขาก็ไม่ไปทุกเดือนอยู่แล้ว มันก็ขาดช่วงอะนะ อยู่ในหมู่บ้านนี้มันก็เป็นของหมู่บ้านก็ใกล้ๆ เดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งก็ คนเขาก็เอาไปออมกันได้
คือสร้างนิสัยเราให้รู้จักการประหยัดอดออมเงินค่ะ
ก็ดีเราได้มีตังฝากทุกเดือนนะ
เรียนรู้เรื่องการทำบัญชี จากที่เราไม่เคยทำไม่เคยรู้จักระบบแบบนี้เราก็มาทำมาเป็นกลุ่มหลายๆกลุ่มแบบกลุ่มเยาวชนกลุ่มผู้สูงอายุรู้จักออมรู้จักเก็บ
เอา เงินออมทรัพย์ไป หมุนเวียนตามธ.ก.ส.
ปิดบัญชีแล้วกู้มาหมุนเวียนในกลุ่มออมทรัพย์อีก ส่วนหนึ่งก็ได้ และคนที่เป็นสมาชิก ได้ผลประโยชน์ จากการ กู้เงินฉุกเฉินไปดำรงชีวิต โดยไม่ต้องเสียดอกร้อยละ 10ร้อยละ 20
ได้มีเงินออมอะไรไปเนี่ย แล้วก็ได้เงินหมุนเวียนได้ ช่วยเหลือผู้ที่เรียกว่าด้อยโอกาสเราก็ให้กู้มั่งอะไรมั่งก็มันเงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชน
ไว้ออมเงินและประหยัดค่าใช้จ่าย เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในวันข้างหน้า
ประชาชนในหมู่บ้านนะครับได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและก็แหล่งเงินกู้ที่ว่าดอกเบี้ยถูก
ก็ต้องการให้มีความสามัคคี ในหมู่บ้านจัดตั้งธนาคารขึ้นมาคือทุกคนได้มาออมให้เกิดความสามัคคี
ก็ได้เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้เข้ามามีโอกาสได้ฝากเงินได้รู้จักออมเงินตั้งแต่เด็กๆเพื่อใช้ในอนาคต แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีเงินเดือนที่ทำงานบริษัทหรือมีสลิปเงินเดือนที่จะเข้าไปกู้เงินในธนาคารใหญ่ๆได้เข้ามาใช้บริการได้เข้ามากู้เงินไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
ให้คนในหมู่บ้านรู้จักการเก็บออม เงินไว้ บ้างเดือนละ100 200ประมาณนี้จะได้ว่ามีไว้จัดตั้งขึ้นมาก็หวังว่าให้คนน่ะเด็กเด็กเล็กเยาวชนอะไรก็ฝากกันได้ไงรู้จักไปเก็บออมกันไว้เดือนละ20 บาท50 บาท100อะไรประมาณนี้ มันก็รู้สึกว่าดีอ่ะดีอันนี้สำหรับชุมชนของเรา
ในกลุ่มของเรายังไม่มีหนี้เสีย สมาชิกทุกคนรักษากฎระเบียบ และมีสัจจะ ในการกู้ยืมและพร้อมที่จะมาชำระ ตามกำหนดเวลาทุกเดือน
ได้เก็บออมเงิน ไว้ให้ลูกในอนาคตข้างหน้า
ชาวบ้านก็จากที่ว่าทำงานทำการกันใช้จ่ายไปวันๆนึงอะไรแบบนี้พอมีธนาคารหมู่บ้านเราก็ได้อย่างน้อย20 30ก็ได้มาฝาก
เป็นทุนในการส่งเสริมอาชีพและเวลาเราเดือดร้อนเราสามารถมากู้เงินกับธนาคารชุมชนไปใช้ได้เลย
ชาวบ้านได้เป็นการเก็บของและร่วมหุ้นกัน เพื่อเอาไว้กู้ แล้วก็ดอกกู้ในดอกที่ต่ำ แล้ว ตอนนี้มีให้เด็กได้ยืมเพื่อการศึกษาปีละ2 ครั้ง คือเดือน กันยาและเดือนพฤษภา
คนเราไปกู้เงินดอกเบี้ยสูงจ่ายโม่งนะครับที่เราเรียกกันนะครับแล้วพอถึงทีจะผ่อนชำระไม่ไหวเพราะดอกเบี้ยแพงมาก ตัวนี้จะไม่ดีเลยจะเกิดปัญหาในส่วนของธนาคารชุมชนเนี่ย ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้ก็คือในกรณีเงินกู้เนี่ยดอกเบี้ยก็ต่ำสามารถกู้ได้และการผ่อนชำระก็ผ่อนชำระสบายๆลดภาระค่าใช้จ่ายไปได้และก็สามารถกู้มาพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างเช่น การพัฒนาชีวิตในเรื่องการศึกษาของบุตร
ชาวบ้าน ได้รู้จักในการออมรู้จักระเบียบในการใช้เงิน แล้วก็มีความสามัคคีกันในกลุ่มคณะ
จากเดิมที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะมีสมาชิกประมาณสัก50คน หรือเงินออมสัก 2-3 แสนบาทนะครับณวันนี้ผ่านมา3ปีนะครับ ก็หมู่บ้านเราก็มีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์170กว่าคนนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์1,300,000 บาทนะครับ ก็ทำให้หมู่บ้านเรามีเงินให้กับสมาชิกได้กู้ยืมเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนในอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เป็นแหล่งที่สำหรับออมเงินให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็ทำให้หมู่บ้านเราคิดว่าในอนาคตต่อไปเราคงสามารถก้าวขึ้นไปสถาบันการเงิน ในระดับกลางหรือระดับใหญ่ๆ โดยการรวบรวมจากหลายๆธนาคารที่อยู่ในพื้นที่มารวมตัวกันทำให้เป็นสถาบันการเงินที่มีขนาดใหญ่ได้
อยากจะขอ เพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ อะไร
โครงการธนาคารชุมชน คือโครงการที่พี่น้องบางสะพานและเครือสหวิริยา ได้ร่วมกันขับเคลื่อน ผลักดัน เพื่อสังคมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนของอำเภอบางสะพาน และถ้ามีโครงการดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ทาง SVG News and Event จะรีบนำมาเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันครับ